ชีวิตต้องเจอกับเรื่องที่วุ่นมาทั้งวันเราต้องรู้จักสงบใจเสียบ้างโดยการปลดปล่อยวางทุกเรื่องลงชั่กคราวโดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์เราต้องขจัดมันออกไปจากใจทำใจของเราให้ว่างๆให้ใจอยู่นิ่งๆ ด้วยการเจริญสมาธิภาวนาจนกระทั่งใจเราสงบมีความสุขจากนั้นเราก็แผ่เมตตาไปสู่คนรอบข้างสู่คนที่เรารักรวมไปถึงให้อภัยกับทุกๆคนขยายความเมตตาปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเราทำอย่างนี้จนเป็นปกตินิสัยใจของเราจะเปลี่ยมล้นไปได้วยความสุขกายสบายใจเหมาะสมที่จะประกอบภารกิจการงานทุกอย่างรวมทั้งงานทางใจที่ต้องปฏิบัติให้เกิาถึงพระรัตนาไตราภายในตัวของเราทุกๆคนนะจ๊ะ มีธรรมภาสิตี่ปรากฏในคุตกนิกายธรรมบทความว่าศีลทัศนสัมปันนังธรรมถังสัจวาทินังอัตนโนกรรมกุภานังตันชนโนกรุเตปิยังผู้สมบูรณ์ศีลทัศนะตั้งอยู่ในธรรมพูดคำสัต์จริง และทำนาทีของตนอย่างสมบูรณ์ย่อมเป็นที่รักของทุกคนพระบรมศาสดาทรงสอนว่าถ้าพระวิกษุปรารถนาจะเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนสหพรมจารีทั้งหลายหากไม่มีโอกาสจะทำคุณงามความดีหรือสร้างชื่อเสียงซึ่งเป็นคุณประโยชน์ ต่อเพื่อนสหพรมจันทร์ก็ควรเป็นผู้ประกอบไปด้คุณคือศีลพึงทำศีลต้นให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ในทศนะมีความเห็นถูกต้องตามทํานองคลองธรรมตั้งอยู่ในธรรมวินัยนอย่างเคร่งครัดพึงเป็นคนพูดจริงทำจริงมีวาจาสัตว์ไม่ล่อเละ และทำนาเทีย่ยงตนอย่างสมบูรณ์ก็สามารถเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนสหพรมจารีทั้งหลายได้นอกจากมหากุศลจะเกิดขึ้นกับภิกษุผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังเกิดขึ้นกับบิดามารดาของภิกษุรูปนั้นด้วยเมื่อจะละโลก หากมีจิตเริ่มใสกระลึกถึงพระลูกชายว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรมงามภิกษุนี้เป็นญาติของพวกเราความเริ่มแสงจิตของบิดามารดา็ดีหรือเหตุศัก์ว่าระลึกถึงภิกษุรูปนั้นก็ดีย่อมมีอานิสงส์มากสามารถให้ข้ามพ้นจากทุกติไปได้ และยังเป็นพลวะปัจจัยให้ถึงอมตะมหานิพพานได้อีกด้วยดังพุทธดำรัสที่ว่าโดก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่าใดสมบูรณ์มศีลสมบูรณ์ในสมาธิสมบูรณ์ในปัญญาวิมุติและวิมุตติยาณทัทสนะเรากล่าวการได้เห็น การได้ฟังการอะะลึกถึงการประพฤติตามการเข้าไปหาการเข้าไปนั่งคลาภิกษุเหล่านั้นว่ามีอุป,ปการะมากเพราะฉะนั้นพระุทธองค์จึงทรง,สงแสดงว่าเมื่อภิกษุปรารถนาให้หมู่ญาติอารอรลึกถึงตนได้บุญมากแล้วพึงเป็นผู้ประกอบไปด้วคุณ มีศีลเป็นต้นดูนะจ๊ะเระเพียงแค่การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็จะเป็นเหตุปิดอบ,บายให้กับบิดามารดาและหมู่ญาติได้อีกด้วยนอกจากนี้โซสําเร็จในการแก้วิกฤติการทางเศรษฐกษิจอีกทางหนึ่งก็คือการรักษาศีลน,นี่แหละ จากการศึกษาประวัติศาสตร์โลกมนุษยชาติได้ประสบภาวะผันผวนทางเศรษฐกิจไม่อย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจตกต,กต่ำหรือเกิดทุพพิกภัยข้าวยากมากแพงโซส,สรสฤทธิที่สามารถรับมือกับปัญหานี้ได้อย่างยอดเยี่ยมคือการรักษาสีนั่นเอง ศีลส,สามารถแก้ไขวิกฤตทางเศรษฐกิจได้อย่างไรนั้นเรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะพระบระมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้ข่าหงรูปหนึ่งรเรื่องมีอยู่ว่ามีสหาหยชาเมืองสาวัตถีสองคน เด้ออกบวชพร้อมกันในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเนื่องจากเป็นเพื่อนรักกันอีกทั้งยังเป็นพระบวชใหม่ไปไหนมาไหนจึงมักจะไปด้ยวยกันเสมอวันหนึ่งหลังจากพิสูจสองสหายสงน้ำที่เม่นน้ำอาจียรวดีแล้วนั่งพึ่งแดดอยู่ที่เนินทรายขณะที่สนทนาสับเพเหระกัน อย่างสบายอารมณ์อยู่นั้นก็มีหงสองตัวบินผ่านมาภิกษุรูปหนึ่งจึงจับก้อนกรวดขึ้นแล้วกล่าวว่านี่ท่านเชื่อไหมพาผมสามารถดีลูกในตาของหงที่บินอยู่ได้ภิกษุอีกรูปหนึ่งไม่เชื่อจึงแย้งว่าหงบินอยู่บนฟ้าท่านนั่งอยู่บนดินทำอะไรมันไม่ได้หรอก พิสูจต้นคิดก็โม้ต่อว่าอย่าว่าแต่ในตาด้านที่พวกเราเห็นเลยแม้ในตาอีกด้านผมก็สามารถดีกรวดให้ถูกได้และเพื่อนฟังแล้วก็ยิงไม่เชื่อน,นักขึ้นไปอีกเราคิดว่าสหธรรมิกคงโม้ไปตามเรื่องจึงท้าว่าถ้าแน่จริงท่านก็ทดลองทำดูซิก่อนใีหผมงจะบินหนีไปซิก่อน ภิกษุต้นเรื่องรับปากว่าได้เลยถ้างั้นท่านจงคอยดูกันแล้วกันวาแล้วก็ดีก้อนกรวดไปทางข้างหลังของหงพอหงได้ยินเสียงก้อนกรวดจึงเหลียวไปมองภิกษุผู้คนนอนก็ดีกรวดอีกก้อนไปโดนในตาของหงด้านซ้ายทะลุกออกทางด้านขวาทำให้หงต้องได้รับความเจ็บปวด ได้ร้องเสียงหลงม้วนตัวตกลงมาแทบเทา้าของภิกษุทั้งสองดิ้นทรุรนทรายอย่างน่าเวทนาส่วนเพื่อสาธรรมิกอีกกลุ่มที่ยืนอยู่ไม่ไกลมองเห็นการกระทาที่ผิดสมณวิสัยของภิกษุรุ่มนั้นจึงพากันมามุงดูหงผู้เขรรายแล้วตำหนิว่าผูมีอายุ ตันบวชในพุทธศาสนาของพระผู้มีภาคเจ้าผู้ประกอบไปด้วยมหากรุณายังกล้าทำปานาติบาตชื่อว่าทำเรื่องที่ไม่สมควรเลยวัลก็นําพาตัวไปเฝ้าพระบรมศาสดาทันทีพระบรมศาสดา,าตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอกระทำปานาติบาตจริงหรือ เมื่อภิกษุรูปนั้นทูลร,รับว่าจริงพระเจ้าค่ะจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอบวชในศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ทำไมจึงได้ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไว้อย่างนี้แม้บัณฑิตทั้งหลายในการก่อนเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นอยู่ครองเรือนซึ่งเป็นสิ่งที่เศร้าหมอง ยังนำความรังเกียจในเรื่องเล็กๆในน้อยส่วนเธอนั้นไม่ได้ทำแม้สักว่าความรังเกียจไม่มีหิริโอตปะไร้เมตตาธรรมธรรมดาภิกษุเพึงเป็นผู้สำรวมกายวาจาและใจไม่ใช่หรือครั้นตำาเนศภิกษุรูปนั้นแล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตอัตรัดเล่าให้ฟัง ส่็นเรื่องที่น่าคิดมากว่าการรังเกียจการกระทําในเรื่องเล็กๆในน้อย,อยของมนดิตในการก่อนจะมีผลเป็นอย่างไรและเกี่ยวโยไปถึงศีลกับเศรษฐกิจอย่างไรบ้างเราก็ต้องมาติดตามรับฟังในครั้งต่อไปนะจ๊ะสำหรับการตัดสินว่า เราได้ทำปาณาธิบาทหรือผิดศีลข้อที่หนึ่งหรือไม่นั้นมีองค์ประกอบหลักๆอยูด้วยกัน5ประการคือ 1. นึ่งสัตว์นั้นมีชีวิต 2. รู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3. มมีเจตคติฆ่าสัตว์นั้นสี่มีความพยายามค่าสัตว์นั้น 5. สัตว์นั้นตายด้วยความพยายาม จากความรู้ในเรื่องการมินิฉัยศีลน,นี้เราจะสามารถตอบข้อสงสัยได้ว่าการกระทำใดเป็นการกระทำที่ผิดศีลทำให้ศีลขาดยกตัวอย่างเช่นการที่เราไลา่ยุงและบังเอิญทำให้ยุงตายโดยไม่ได้คิดจะฆ่ายุงเลยอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าผิดศีลน,นะจ๊ะ ศีลยังไม่ขาดเสียทีเดียวเราเป็นการกระทำที่มีครอบองค์ห้าของการฆ่าส่วนการกระทำใดๆที่แม้จะไม่ครอบองค์วินิจฉัยอาจจะทำไปแค่องค์สี่อย่างนี้เรียกว่าศีนทะลุแล้วถ้าลดหลั่นลงมปอีกก็จะเรียกว่าศีลด่างศีลพลอยมัวหมองไปตามลำดับนอกจากนี้การที่จะมินิจฉว่า การละเมิดสีข้อที่หนึ่งนี้จะมีโทษมากหรือน,น้อยขึ้นอยู่กับคุณของคนหรือสัตว์แต่ละประเภทด้วยเช่นค่าพระอรหันต์มีโทษมากกว่าค่าพุทุชนในบรรดาพุตุชนค่าพ่อแม่มีโทษมากกว่าค่าคนธรรมดาทั่วไปเพราะถือว่าเป็นอนันตริยกรรม จห้ามสวรรค์และนิพพานคือถ้าใครไปล่วงละเมิดเข้าท่านถือว่าในภพชาตินั้นบุคคลนั้นจะไม่มีโอกาสได้เข้าถึงสวรรค์หรือบรรลุนิพพานมีแต่ต้องไปเสวยทุกข์ใหญ่ในอบายภูมิอย่างเดียวหากฆ่าสัตว์ที่มีคุณมากก็จะมีโทษมากกว่าการฆ่าสัตว์ที่มีคุณน้อยหรือไม่มีคุณ สำหรับสัตว์เดรัจฉานอย่าพวกที่ไม่มีคุณการฆ่าสัตว์ตัวใหญ่มีโทษมากกว่าการฆ่าสัตว์ตัวเล็กเช่นฆ่าจระเข้มีโทษมากกว่ากิ้งก่าเป็นต้นและเราดูที่ความยายามในการฆ่าด้วยคือถ้ามีความยายามในการฆ่ามากก็มีโทษมากมีความยายามน้อย ก็มีโทษน้อยสุดท้ายต้องดูที่เจตนาเป็นหลักถ้าเจตนาแรงกล้ามีโทษมากอากเจตนาน้อยก็มีโทษน้อยเจริการฆ่าด้ดยโทสะต์หรือด้ยวยความเกลียดชังมีโทษมากกว่าการฆ่าเพื่อป้องกันตัวเองเป็นต้นอย่างไรก็ตามเพื่อชีวิตการสร้างบุรมีจะได้ไม่สะดุด หลวงพ่อวายาด้พราบล้งไปฆ่ารหรือไปรังแกใครเลยนั่นแหละดีที่สุดเราจะได้มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครแล้วจะเป็นที่รักของมนุษย์แล้วเทวดาทั้งหลายตลอดไปนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอมนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นยอดนักสร้างบาร,รมีผู้มีจิตใจสูงส่งมีวิจัยของพระบรมโพธิสัตว์ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมังเกิดขึ้นเอาไว้จะสร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นมนสุข เป็นคราบครัวแก้วคราบครัวธรรมกายคราบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยก่าถึงธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน